ส่งเข้าเครื่องผมแล้ว
ก็นี่วันที่28นี่เด็
สิ้นสุด28
สวัสดีค่ะ
ก็เราจ่ายแล้วเมื่อกี้น่ะ
ครอบครัว Top Up Tourist นะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ชื่อร้าน รหัสร้าน
รหัสร้าน
วันนี้เรากำลั
รหัสร้านของใคร
ของผม
ง
อยู่ไหนล่ะ
ทดลองนะคะ
พี่คือจะไปหูล่ะของอาจารย์
ฝึก สแกน การซื้อนะคะ การชำระเงินนะคะ ด้วย TP นะคะ
รหัสร้านค้าของอาจารย์
Shopee
วันนี้จะซื้อข้าวสารนะ ข้าวสาร ระดับแชมป์ระดับ ชนะเลิศนะคะ มีตั้งหลาย หลายชนิดนะคะ ซึ่ง น่าสนใจทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ
ชื่อร้านค้าปะทัดข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้กำลังนะ
ไม่ให้
เป็นการฝึกเมื่อวาน
รหัสร้าน
ไปสแกนซื้อที่ร้านน้องแพรแล้วนะคะ
ต้องใส่รหัสร้าน
รหัสร้านเป็นรหัสผมไหม
ยังไม่ได้
ก็ใช่ไงก็รหัสอาจารย์ตัว รหัสสมาชิกอาจารย์
<laughs> เพราะว่า
ใช่
ยังไม่เคยสแกนนะ
174
มันคือไม่ให้ล่ะ มันคือไม่ให้ล่ะ
ก็ขอบคุณ Top Up Tourist นะคะทำให้เราได้มีโอกาสนะ
852
แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
นี่ไง ตะกร้า เอาผมไม่มีตัวนี่ไง
มีสินค้าก็เอาเข้ามานะคะ
เพิ่มนี่ มันอยู่ในรถเข็นอยู่แล้วนี่ตัวนี้
แล้วก็
เออ
ขาดเหลืออะไรเราก็ใช้ด้วยกันนะคะ
รับที่ร้าน 45 บาทชำระเงิน
ชำระเงิน
อยู่ด้วยกันนะคะ อยากทานกาแฟ อยากทานข้าวสาร อยากตัดผม
ชำระเงิน
อยากทานอาหารตามสั่ง
โบนัส
ตัวนั้น
นะคะ
เราโบนัส
ชำระด้วยโบนัสใช่ไหม
เรา อยากจะทานก๋วยจั๊บ
โบนัสใช่เราก็กด
โบนัส
นะคะเราก็
อยู่แล้ว
ยืนยันรหัสผ่าน
มีนะคะ
ยืนยันรหัสผ่าน
มีคะแนนคืนด้วยนะคะ
รหัสผ่านของอาจารย์หรือของพี่ของพี่ใช่ไหม
ของ
ก็ขอขอบคุณระบบ
อ๋อโอเค
Shop and Pay นะคะ
เขาต้องยืนยันรหัสผ่าน
หน้าที่สองนี่เขาบอกว่าจะส่งทรัพย์สิน
ช็อปแล้วเกิดรายได้นะคะ
ที่อยู่นี่คือไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่
ครับโอเคก็กดออก
เพราะว่าเราไม่ส่งไงเพราะว่าถ้ามีส่งมันจะบวกเพิ่มอีก 50 บาท
นะ ครับแล้วก็กดออกนะครับ
ก็ไม่ต้องให้ส่ง
ใช่
เพราะถ้าส่งแล้วก็เสียเรา
เราไปดูในรถเข็นทีนี้
ก็ส่งกันเองนะคะ
เนี่ยตะกร้ารถตะกร้าไปไหน
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปฏิทัศน์นะคะมา
อ๋อไม่มีสินค้าในตะกร้า
ยังไม่มี
จากต่างอำเภอนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนรู้
<laughs> เรียบร้อยผ่านแล้ว
ศึกษางานนะคะ
<laughs> ได้แล้วสำเร็จ
อาจารย์ตุลทำได้แล
ชำระเงิน้เรียบร้อยแล้ว
วเป็นคนแรกนะคะ
ตะกร้า ก็เลือกซื้อก่อน
ค่ะกำลังดูนะคะ โอ้อย่างตั้งใจเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยพวกเราก็จะมีความเชี่ยวชาญในการ
ไปเลือก
นี่ไงซื้อแล้วผ่านแล้วเนี่ยชำระผ่าน
ทำมากขึ้นนะคะ ก็ขอ
ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว
แล้วเออเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณ พี่ไก่ด้วยนะคะ
ก็จะส่งกลับมาที่ผม
เออเนี่ยนะมันก็ส่ง
ที่
ทีนี้เราก็ไปที่สามขีดแจ๊ดเราก็ไปเช็คของแจ๊ดผ่านหรือยังอ่ะ
เอาร้านเข้า ให้นะคะ ปัจจุบันนี้เป็น
ยังครับ
ผู้เข้า
เอาไหมเอาไหม
ผู้นำพาผู้อื่นเข้า
เราก็ไปดูที่รายงาน
Shop and Pay ตัวยงเลยนะคะ
ดูที่
ก็คือ
ความเคลื่อนไหว
พี่ไก่สามารถช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ประวัติแสดงประวัติ
ทำให้ร้านค้ากำลังสะพัดนะคะ
นี่ไงมาแล้ว45
ม
บาทนี่ไง
ี สินค้าขายเยอะแยะเลยนะคะ
นี่เรียบร้อยนี่
อ๋ออยู่รายการ
นาน
ฮะ
ครับที่รายการเดี๋ยวเราก็ไปดูรายการก่อน
อาจารย์ตุลเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออนี่ไง
ดีใจนะคะ
ครับผมว่าเมื่อกี้ผมก็กดไปแล้ว
คนอัดคลิปนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องนะคะเนี่ยนะ
บอก อืม
เพราะว่าอะไร เพราะนี่คือการซื้อครั้งแรกของเรานะคะ ใน Shop and Wave เมื่อวานก็ซื้ออยู่ค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จใช่ไหมอาจารย์ตุล เมื่อวานอะ
<laughs> ทำผิดขั้นตอน ทำผิดขั้นตอนเลย
จะไปสแก
เลยจ่ายตังค์ไม่ได้
น จ่ายไม่ได้ ไม่รู้จะจ่ายยังไงกินเสร็จแล้วอุตส่าห์ว่าจะไป สแกนเป็นครั้งแรกให้น้องแพรนะคะ ก็เลยมาสำเร็จที่ร้านอาจารย์ปฏิทัศน์นะคะ
ประวัติการซื้อสินค้า
ไม่เป็นไร วันหลังเราไป
อ้าวขอเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ใช่ไหมคะขอโชว์นิดนึงนะคะ
ที่ได้ซื้อหรือยังเดี๋ยวลูก
สำเร็จแล
เดี๋ยวนะคะใกล้ๆนะ
้ว
นี่เห็นไหมคะ
มี หรือยังครับ
นี่เก่งมากเลยสำเร็จเรียบร้อย
มีใช่ไหมครับแปลว่าซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ซื้อแล้ว
อันนี้อาจารย์เข้าไปแล้ว
แล้วนะคะ
ฮะ
มีรายการซื้อแล้ว
ใช่ไหม
มีรายการซื้อแล้วถ้า
แจ๊ดล่ะของแจ๊ดเสร็จ
เออ
มีรายการซื้อแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
หรือยัง แจ๊ดเอาโชว์มาหน่อยแจ๊ดเอาโชว์มาหน่อย
เรียบร้อยแล้วเขาเราก็รอรับเราก็รอรับ
ถ้ามี
ขอ
ข้าวอย่าง
รายการ
นิดนึงขอนิดนึงเอามาโชว์มา
เดียว เออ
มันทำไมไม่เหมือนของอาจารย์ตุลล่ะ ของ
อ่ะเขา
อ๋อไม่
แจ๊ดอ่ะ
ไม่ยุบเขาไม่ยุบหน้า
ผม
อ๋อนิดนึงนิดนึง
จอ
โอเค
เมื่อซื้อเสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปที่รายการประวัติการซื้อเพื่อที่จะดูว่ามันมีรายการที่เราซื้อหรือยังแค่นี้แหละ
ได้ ซื้อแล้วให้ โอเคนะคะ อ๋อ นี่ก็เข้ามาเรียบร้อย
นี่ไงข้าวปฏิทัศน์มา
ครับประวัติการ
แล้วนะคะ
โลนี่
ซื้อ
แล้วทีนี้
ข้าวหอมมะลิ
จะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค
ถ้าเรากดแล้วรายการนี้ขึ้นมา
ดีใจดีใจ ค่ะ
ที่ประวัติการซื้อ
พ่อค้
3 กิโล
แล้วเราก็กดไว้
าปฏิทัศน์จะมีหลายรายการนะ ไม่ใช่มีข้าวอย่างเดียวนะคะ
เอาพูดหน่อยพูดพูดดิเขาถ่ายวีดีโอ
มีอะไรบ้างนะคะ น้องปฏิทัศน์
ก็หลักๆสินค้า
ที่โครงการที่จะเข้า
หลักตอนนี้
เธอก็มาใกล้ๆเขาหน่อย
ที่เข้ามาแล้วก็จะมีข้าวนะครับมีข้าว
ได้ยินหรือได้ยิน
หอมมะลิอุบลนะครับข้าวมะลิอุบล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเจ้าแดงนะครับข้าวเจ้าแดงจะมี2สายพันธุ์ก็จะเป็นข้าวเจ้าแดงสุรินทร์กับ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเจ้าแดงทับทิมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวข้าวสามสีก็คือเอาข้าวทั้งสามเอาข้าวเจ้าแดงนะครับข้าวกล้องมะลิอุบลแล้วก็ข้าว
อ๋อ ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่มาผสมกันซึ่ง ข้อดีของตัวข้าวสามสีก็คือมันจะมีวิตามินซีกับวิตามิน B สูงนะครับตอนนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยนะครับ
อืม
แล้วก็
อ๋อ
ตัวใหม่ที่กำลังออกมาก็จะเป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่แบบชงพร้อมดื่มตอนเช้านะครับแล้วก็จะมีข้าวกล้องงอก
ว้าว
มีจะมี2สูตรมีข้าวกล้องงอกธรรมดากับข้าวกล้องงอกผสมงาดำนะครับ
โอ
ซึ่งเร็วๆนี้กำลังจะออกมาสู่ท้องตลาดครับผม
้ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกไข่
นอกจากข้าวแล้วจะทำอะไรอีกคะมีโครงการอะไรอีกคะ
นอกนั้น จากข้าวก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่ม่วงนะครับก็จะมีพวกก๋วยจั๊บนะครับมีก๋วยจั๊บมีซุกี้นะครับมีต้มเล้งนะครับแล้วก็พวกกลุ่มอาหารตามสั่งนะ
ค่ะ ค่ะ เออ
ต้มเล้งต้มเล้งนี่ สุดยอดมากเลยรสแซ่บมากเลย
ใช่ไหมอาจารย์ตุลการันตีนะคะ
ใช่ แล้วก็อะไรอีกไข่ใช่ไหม
แล้วมีอะไรอีกมีวันนี้เราเอามาอยู่นี่นะ
วันนี้ก็เป็นไข่เป็ดนะครับก็
ไข่เป็ดอ่า
เหรอ
จะเลี้ยงเป็นไข่เป็ดอินทรีย์เลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์นะครับทั้งหมด
อ่า ถาดละ
ก็เบื้องต้นถาด
บวกบวก
ละ
บวกค่าส่ง
130 บาทครับ
โอ
เออ
นะค้รับ
สุดยอดเลยนะคะ
ก็จะ เลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์ในควบคู่กับการทำข้าวอินทรีย์ครับ
ค่ะ โอ
จะเป็นตัวกระ จัดแมลงในนาข้าวอะ
ค่ะ โอเคค่ะนี่เป็นโครงการดีๆนะคะจากพี่ๆน้องๆนะคะ
เออ
Top
ทีมงานของเรา
Up Tourist นะคะเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS อันมั่งคั่งของพวกเรานั่นเองนะคะ มีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะไปด้วย
ทีนี้เวลาซื้อแล้ว
สิ่งดีๆนะคะ ก็ขอ
ไปหายอดสั่งทำไมไม่เจอ
ปิดคลิปไว้แล้วก็นี้ฝากไว้ในเพจนะคะ Top Up Tourist ร่วมใจ
อาจารย์ก็ต้องเข้าไปที่รายงานอาจารย์ออก
ITS นะคะ
ไปที่สามขีด
ในเพจเฟซนะคะของเรานะคะ
อาจารย์ไปที่สามขีด
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปแรกของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ